เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ เนื่องจากวันนี้นะฮะเป็นวันเทศกาลคริสต์มาส ซานต้าอาร์มมีของขวัญจะมามอบให้กับแฟนช่องทุกคน เอาไปเลย กองกลางหน้าเป้าคนนี้เป็นของคุณนะ สกอตแม็กโทมิเน่ <laughs> ได้ยินเสียงแป้นพิมพ์เลยนะฮะ เสียงคีย์บอร์ด แป๊ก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  ดังลั่นเข้ามาในหูนะกำลังพิมพ์ด่าผมอยู่ใจเย็นนะผมอำเล่นผมอำเล่น วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ขออวยพรให้แฟนช่องทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ในช่วงนี้บ้านเรานะครับ ประเทศไทยอากาศเย็นลง โอ้โห ผมนี่น้ำตาจะไหล <laughs> แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอากาศหนาวเนี่ยแม่งจะอยู่กับเรากี่วัน ก็ดื่มด่ำกับอากาศหนาวกันให้สุดๆไปเลยนะ ใครที่ซื้อเสื้อหนาวมารอนะครับ ตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแปด บางคนซื้อมาตั้งแต่ต้นปี เราไม่ค่อยได้หยิบมาใส่ก็ด้วยเรื่องของสภาพอากาศบ้านเรานะ ก็ถือโอกาสนี้ ใส่กันให้แบบเต็มเหนียวไปเลย ปกติบ้านเรามีสามฤดูยึดพื้นหลักๆนะก็คือฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก แล้วก็ฤดูร้อนชิบหาย และอาจจะมีฤดูฝนมาบ้างแบบปะปายนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น ฤดูร้อน <laughs> สามฤดูอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มีประกาศสำคัญมากๆที่มาโดยตรงจากทางสโมสรของเรา จะคิดว่าผมเนี่ยเป็นพวกมองโลกในแง่ร้ายก็ได้นะ อามเอาอีกแล้วเหรอ มาฟังมึงทีไรเนี่ย Mister Negative ตลอดเลยนะ มันไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่แบบผ่านกระบวนการในช่วงวันคริสต์มาสพอดี พอเสร็จปุ๊บเขาถึงได้แบบแถลงการเออ ใช่หรือเปล่า หรือว่าแบบเสร็จนานแล้วแต่แบบ กักเอาไว้ในช่วงวันคริสต์มาสกะให้แบบได้กระแสยึดพื้นที่หน้าสื่อตามสไตล์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือว่าจะเป็นการปลอบใจเออลดแรงเสียดทานจากแฟนบอลซึ่งณตอนนี้นี่โอ้โหหัวร้อนกันมากเลยจากผลงานของทีมนัดที่มันผ่านมา เราก็สามารถมองได้หลายๆมุมนะครับ คือเป็นแฟนบอลแมนยูยุคเนี้ย ไว้ใจไม่ได้เออเพราะว่าเรามีประวัติกันมาแล้วว่าบอร์ดบริหารนะรวมถึงไอ้เจ้าของเนี่ยแม่งไว้ใจไม่ได้ แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับเรื่องของเซอร์จิมแต่ก่อนที่จะไปอ่านข่าวเรื่องของเซอร์จิมนะครับขอแสดงความยินดีกับสกอตแม็กโทมิเน่ ล่าสุดนะครับคว้ารางวัลเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของทีมชาติสกอตแลนด์ถ้าเกิดเราอ้างอิงจากผลงานในนามทีมชาติแม็กโทมิเน่ก็สมควรนะก็ยินดีกับแม็กโทมิเน่ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับมากันที่ บทสัมภาษณ์ของตำนานกองกลางหัวแดงเพลิงอย่างพอลสโค ยอมรับว่าเขาอ่ะชื่นชอบการเล่นของลูคัสปาเกต้า ยิ่งเห็นปาเกต้าเล่นทำให้เขานึกถึงอดีตเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมอย่าง The King เอริกคันโตนาโคตำนานแมนยูอีกคนหนึ่งสโคเนี่ยกล่าวว่า ปาเกต้าเนี่ยโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างน่าประทับใจนะ เขาสามารถทำได้ทุกอย่างเมื่อลงไปเล่นในสนาม ในเกมที่พบกับแมนยูไนเต็ด สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเท่าที่ผมเห็นจากเขานะคือความแข็งแกร่ง เรื่องของร่างกาย ผมเพิ่งรู้ว่าเขาอ่ะเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่มาก ปาเกต้าทำให้ผมนึกถึงเอริกคันโตนาในบางมุม ในแง่ของการที่คู่แข่งเนี่ยโดนเขาเข้าเบียดปะทะล้มกลิ้งล้มหงายหมด ไม่เพียงเท่านั้นนะปาเกต้ายังมีคุณภาพในการจ่ายลูกฟุตบอล ไปให้กับจอร์ดโบเว่นแล้วก็มูเมดคูดูด เมื่อได้เล่นกับปาเกต้าเนี่ยโอ้โห บอกได้คำเดียวเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเพราะเขาจะจ่ายบอลที่ดีไปให้กับคุณ ก็ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลูคัสปาเกต้าถามว่ามีข่าวกับแมนยูไหมเฮ้อไม่ได้มีข่าวกับแมนยูแต่ว่ามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่สุดท้ายนะครับการย้ายทีมไม่ได้เกิดขึ้นซึ่งสโคเนี่ยบอกว่า จากฟอร์มการเล่นของลูคัสปาเกต้า เรื่องของคุณภาพในสนามแล้วก็บุคลิก character รวมถึงเรื่องของสภาพร่างกายนะโอ้โหแข็งแกร่งมากทำให้นึกถึงเอริกคันโตนาเลยในมุมนี้ ก็ไม่แปลกใจที่ทำไมหลายๆสโมสรต้องการตัวปาเกต้าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากๆด้วยความเคารพต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะผมมองว่าพวกเขาก็เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมเป็นสโมสรใหญ่แต่ปาเกต้าก็สามารถเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอสโคกล่าวโอ้โหนานๆทีจะได้เห็นสโคนี่ชื่นชมนักเตะนะครับสักคนหนึ่งนะ แบบว่าจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นอกจากการกล่าวชื่นชมปาเกต้านะครับพอสโคยังได้แสดงความกังวล ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของแมนยูในซีซั่นนี้นั่นคือเรื่องของการผลิตสกอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณไม่สามารถที่จะคาดหวังจากตัวรุกแดนสามได้เลยแต่ละคนน่าผิดหวังมากๆสโคกล่าวว่า ยูไนเต็ดมีปัญหาจริงๆนะในการทำประตูมันเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากๆพวกเขายิงไม่ได้มาสี่เกมติดต่อกันแล้วไร้การสร้างสรรค์โอกาส ในครึ่งหลังเนี่ยผมนึกถึงการเซฟประตูของ โกฝั่งเวสต์แฮมแทบไม่ได้เลย แมนยูไนเต็ดได้ยิงกดดันเขาน้อยมาก คือบางครั้งเนี่ยคุณต้องเจอกับซีซั่นที่กองหน้าหนึ่งหรือสองคนเสียความมั่นใจและทำประตูไม่ได้ แต่นี่แม่งเกิดขึ้นกับทุกคนเลยคุณไปไล่รายชื่อเลยนะแม่งเกิดขึ้นกับทุกคนเลยเป็นกันหมดผลิตสกอร์ได้ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีพรีเมียร์ลีก ตอนนี้เนี่ยดาวซัลโวของเราคือสกอตแม็กโทมิเน่ที่ยิงไปหกประตู แต่เขาเป็นกองกลางนะ พวกบรรดากองหน้าปีกตัวรุกทั้งหลายแหล่ต้องสร้างความมั่นใจทำยังไงก็ได้อะมึงต้องยิงกันให้เข้าอ่ะ คือในตอนนี้มันไม่มีภัยคุกคามต่อเกมรับของคู่ต่อสู้เลยอ่ะคุณใช้จ่ายเงินมหาศาลจำนวนมากนะไปกับการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะเข้ามา แล้วก็คาดหวังจากพวกเขามากกว่านี้คุณเคยมีมาคัสแรชฟอร์ดที่เล่นดีมากๆในซีซั่นที่แล้วแต่ในตอนนี้เขาฟอร์มตกและยิงไม่ได้เลย สิ่งที่ง่ายที่สุดนะในการเป็นโค้ชคือการป้องกันแล้วก็รักษารูปแบบการเล่นในแข็งแกร่งแต่สิ่งที่ยากที่สุด คือการสอนให้พวกเขาอะทำประตู คุณไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในหัวพวกเขาได้นะไม่สามารถส่งบอลให้พวกเขาได้ ไม่สามารถตัดสินใจแทนพวกเขาได้มันต้องมาจากพวกเขาเองมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดไอการสอนให้พวกแม่งยิงประตูเนี่ยเออ แม่งยาก อืมแล้วตอนนี้ก็พวกเขาดูจะ ไร้ซึ่งความมั่นใจแล้วก็ ตอนนี้แม่งทื่อมากเลยเกมรุกอะ pattern เดิมๆอะเออมันน่าใจหายมากๆนะ อันนี้คือสิ่งที่พอสโคกล่าวนะครับพักข่าวหัวจะปวดนะครับต่อไปมากันที่เรื่องของการ take หุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิม ก็มีกระแสมาในช่วงหัวค่ำนะครับตามเวลาบ้านเราว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรเรื่องนี้ ผมอ้างอิงรายงานจากออสตีนแล้วกันนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งของ The Athletic ยู เค เขาบอกว่าการประกาศเข้าถือหุ้นของเซอร์จิมในนามกลุ่มทุน อี นีออส จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงวันนี้ตามเวลาอังกฤษ บ้านเราก็ ประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วตอนที่ข่าวนี้ออกมานะครับ ได้รับการอนุมัติจากบอร์ดบริหารของแมนยูเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามต้องรอขั้นตอนการตรวจสอบผู้เข้ามาถือหุ้นจากพรีเมียร์ลีกก่อนนะ จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดมันรวดเร็วอาจใช้เวลาเพียงแค่ สี่ สัปดาห์หรือว่า หนึ่ง เดือน อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมตอนเชลซีเปลี่ยนจากเสี่ยหมีเป็นเสี่ยทอสมาดูเร็วจังเลยคือตอนนั้นโดนควบคุมด้วยโดยรัฐบาลอังกฤษก็เลยเร็วนะครับส่วนของแมนยูเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่า มันไม่ได้มีการควบคุมหรือว่าบีบบังคับให้เกลเซอร์ต้องขายอะไรแบบเนี้ยจากรัฐบาลอังกฤษเนี่ยมันก็เลยกินเวลานานนี่ขนาด take หุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังใช้เวลาขนาดนี้เลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าต้องรอขั้นตอนการตรวจสอบผู้เข้าถือหุ้นจากพรีเมียร์ลีกซึ่งน่าจะไม่มีปัญหานะครับในส่วนขั้นตอนนี้เซอร์จิมก็เป็นคนที่นั่นด้วยไอการตรวจทรงตรวจสอบอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนที่นั่นนะเอออยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ซึ่งไอ้ขั้นตอนตรงเนี้ย ผมแอบห่วงนะ ตอนที่ เรามีแนวโน้มนะครับว่าจะได้ท่านชีคจากกาตาร์ ผมแอบห่วงนะว่าแบบเฮ้ยมันจะผ่านหรือเปล่าวะ แล้วในที่สุดก็มานะครับแถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสร Breaking News เซอร์จิมแรดคลิฟประธานอีนีออส ได้เข้าซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วได้รับการตอบรับจากบอร์ดบริหาร โดยเซอร์จิมนะครับจะซื้อหุ้นคลาส B ของยูไนเต็ด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหุ้นคลาส A สูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขยายความนะครับการเข้าถือหุ้นคลาส B มีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมซึ่งจะมีไว้สำหรับผู้บริหาร ก็คือซื้อหุ้นตรงนี้ของตระกูลเกลเซอร์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อเสนอเพื่อซื้อหุ้นคลาส A สำหรับนักลงทุนมีสิทธิ์ออกเสียงน้อยกว่าทั้งหมดสูงสุดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีการลงทุนเพิ่มเติมในสโมสรนะครับมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแบ่งเป็นก้อนแรกนะครับ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจะจ่ายเมื่อมีการซื้อหุ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็อีกหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ จำนวนเงินดังกล่าวนี้นะครับ มัดรวมกันนะ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีจุดมุ่งหมายนะครับเพื่อปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็พัฒนาทำนุบำรุงนะครับจะมุ่งเน้นไปที่สนามซ้อมเป็นสำคัญสำหรับเม็ดเงินจำนวนนี้ที่เซอร์จิมจะนำมาลงทุนนะครับ อันนี้เป็นแถลงการณ์นะครับอีนีออสได้ยอมรับคำขอจากคณะกรรมการบริหารให้มอบหมายความรับผิดชอบในการจัดการดำเนินงานด้านฟุตบอลของสโมสร ซึ่งจะรวมกับทีมฟุตบอลชายและหญิงรวมไปถึงอะคาเดมี่ของสโมสรควบคู่ไปกับจะได้ตำแหน่งสองที่นั่งในคณะกรรมการบอร์ดบริหารของบริษัทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำกัดมหาชน และคณะกรรมการบริหารของสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแบบนี้นะครับเท่ากับว่าเซอร์เดฟและก็ชองบลองสองคณะทำงานของเซอร์จิมจะเข้ามามีบทบาทนั่งในคณะทำงานบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยคาดว่าชองบลองจะเป็นผู้ที่รับตำแหน่งแต่งตั้งนะครับเป็น ซี อี โอ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจาก ริชาร์ดอาร์โน ในส่วนของผอ.กีฬานะครับมีข่าวกับพอลมิเชลแล้วก็แดนแอดเวิร์ด ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนจอห์นเมอร์เทอร์ ซึ่งหลายๆคนนะครับแน่นอนว่าพอเห็นเป็นแบบนี้ดูจะเอ็นเอียงอยากได้แดนแอดเวิร์ดของนิวคาสเซิล คือพอมิเชลเนี่ยถามว่าเขาทำงานตรงนี้ได้ไหม เขามีประสบการณ์ทำงานตรงนี้แต่เขาอ่ะ คือตำแหน่งผอ.กีฬาเนี่ยไม่ใช่ ตำแหน่งที่มิเชลเก่งที่สุด ตำแหน่งที่มิเชลเก่งที่สุดคือ head scout แต่ถ้าเกิดสุดท้ายนะครับแอดเวิร์ดไม่ออกจากนิวคาสเซิลมาทำงานให้กับแมนยูแต่เราได้พอลมิเชลซึ่งก็เป็นคนแมนเชสเตอร์ซึ่งผมก็ไม่มีปัญหานะเป็นพอลมิเชลก็ได้นะครับคือสองคนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยแม่งดีแม่งเก่งกว่าไอ้จอห์นเมอร์เทอร์อย่างแน่นอนทีนี้นะครับเรามาอ่านแถลงการแรกอย่างเป็นทางการหลังเข้าถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเซอร์จิมแรดคลิฟ เซอร์จิมนะครับออกแถลงการว่า ในฐานะเด็กท้องถิ่น และเป็นผู้ที่สนับสนุน support สโมสรแห่งนี้มาตลอดชีวิต ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะสามารถทำข้อตกลงกับคณะกรรมการบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มอบหมายให้เรานั้นรับผิดชอบในส่วนการจัดการบริหาร ดำเนินงานด้านฟุตบอลทั้งหมดของสโมสร ในขณะที่ความสำเร็จทางการค้าของสโมสรทำให้มั่นใจได้ว่าเรานั้นจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนอยู่เสมอเพื่อต่อยอดคว้าถ้วยรางวัลระดับสูงสุด ศักยภาพนี้ ยังไม่ได้รับการปลดล็อกอย่างเต็มที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราให้ความมั่นสัญญาว่าเราจะนำความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถระดับโลกจากกลุ่ม Ineos Sport ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นมาช่วยขับเคลื่อนการปรับปรุงเพิ่มเติม ในส่วนโปรเจกต์ด้านฟุตบอลให้กับสโมสร เราจะอยู่ที่นี่ระยะยาวทราบดีถึงความท้าทายและการทำงานหนักที่กำลังรอพวกเราอยู่ข้างหน้า ซึ่งเรานั้นจะเข้าถึงความเข้มงวด ความเป็น professional ความหลงไหล เรามุ่งมั่น ที่จะทำงานร่วมกับทุกคนที่สโมสรทั้งบอร์ดบริหารทีมงานนักเตะแล้วก็แฟนๆเพื่อช่วยขับเคลื่อนสโมสรแห่งนี้ไปข้างหน้าเราทุกคนอยากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลับไปอยู่ในจุดที่พวกเราเคยอยู่ ในตำแหน่งจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลอังกฤษยุโรปและก็ของโลกฟุตบอล อันนี้เป็นแถลงการณ์นะครับของเซอร์จิมแรดคลิฟในนามกลุ่มทุน Ineos ในส่วนของปิงเกลเซอร์นะครับ พวกแม่งกล่าวว่า เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บรรลุข้อตกลงกับเซอร์จิมนะและก็กลุ่มทุน Ineos ในฐานะส่วนหนึ่ง ของการทบทวนเชิงกลยุทธ์ เราเนี่ยได้มีการประกาศไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะพิจารณาทางเลือกที่หลากหลายเพื่อช่วยเหลือกันปรับปรุงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มุ่งเน้นไปที่การนำสโมสรสู่ความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นทีมชายทีมหญิงหรือแม้กระทั่งทีมเด็กๆอะคาเดมี่ เซอร์จิมแล้วก็อินีออส จะนำประสบการณ์เชิงพาณิชย์มากมายนะเออรวมถึงทางการเงินที่สำคัญมากๆมาสู่สโมสร ผ่าน Ineos Sport รวมไปถึงความเป็นมืออาชีพที่จะนำประสิทธิภาพสูงสุดประสบการณ์ในการสร้างทีมโปรเจกต์ด้านฟุตบอลแล้วก็เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมทั้งในและก็นอกสนามมาสู่สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคนเก่งๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะเออยกเว้นพวกมึงไอ้เวร อันนี้ผมเติมไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคนเก่งๆอยู่ทั่วทั้งสโมสรเลยนะ ความปรารถนาของพวกเราคือการพัฒนาในทุกระดับอยู่เสมอ เพื่อช่วยให้แฟนบอลที่ยอดเยี่ยมประสบความสำเร็จแล้วก็ มีความสุข happy กันมากขึ้นในอนาคต อืม แถลงการจากพวกแม่ง ยังดีกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือขยับอะไรเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่า ไอ้เทคหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ย เขาจะมีความพยายามในการมาทำโปรเจกต์ด้านฟุตบอล ได้ดีมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มันจะมีในส่วนข้อมูลข่าว ที่เป็นในลักษณะเขาจะทยอยซื้อหุ้นตระกูลเกลเซอร์ หลังจากนี้ ในอนาคตข้างหน้าอย่างไรบ้างนะครับ มันจะมีเงื่อนไขในส่วนตรงนี้ไหมเอ่อ เรื่องของข้อจำกัดระยะเวลา อะไรแบบเนี้ยซึ่ง ผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีข้อมูลข่าวในส่วนตรงนี้ออกมา ก็เดี๋ยวรอกันสักหน่อยละกันนะครับ ถ้าเกิดมีผมจะรีบทำเป็นคลิปสรุปข่าวลงช่องอย่างแน่นอน ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างนี่เหมือนเช่นเดิมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจุ๊บจบ